พี่น้อง มื้อนี้ก็วันหยุดนะครับ วันศุกร์ก็เป็นวันหยุดที่ซาอุดีนะครับผม ไปเที่ยวตลาดปลามาได้ปลากระบอกมาลาบนะครับ เชฟสิลาบปลากระบอก ลาบเหนียวแม่นบ่มื้อนี้
เหนียว
เชฟจากมุกดาหาร
ขาดมือ คำเขาเลย
<laughs> สิลาบเหนียวปลากระบอกสู่กิน เพิ่นว่าเขาขาดมือเลยบ่
คำเขาขาดคาเลย
คำเขาขาดคาเลย เหนียวตุ้ย แบบเอาคำเขาขาดคาเลยพี่น้อง ส่วนหัวมันก็สิต้มนะครับ อันนี้เป็นน้ำซุปนะครับผม ปลาอยู่ในคุไปคั่วอยู่ครับ บ่าวเต็ดไปคั่วอยู่นะครับผม เดี๋ยวมากินลาบปลาแซ่บๆ นำกันนะครับ
คนปึ๊บ
ผู้บ่าวหนองบัวกำลังคิดค่าเสียหายนะครับ ไปจ่ายตลาดมา
ของไผนี่ 41
นะครับผม
ของไอ้เต็ด
นี่ครับผม ปลากระบอก
8 บาท
บ่าวเต็ดไปคั่วมาแล้วครับ ตัวบักใหญ่เลยนี่ ตัวนี้คิดเป็นเงินบ้านเฮาประมาณ 300 กว่าบาทนะครับผม ปลากระบอกทะเลนะครับ
วันนี้ตัวละ 300 เลย
อันนี้ใหญ่ตัวละ 300 ผู้บ่าวหนองบัวก็ซื้อมากันนะครับ แช่ตู้เย็นไว้พี่น้อง นี่ครับ บ่มีห้องครัวให้นะครับผม เขามีข้าวฟรีให้มาเฮ็ดงานอยู่นี่ หิวอาหารไทยก็ลักเฮ็ดเอานะครับ ครับ
ว่าลักอยู่ลักกิน
ลักอยู่ลักกิน
ของแท้เลยนี่
เฮ็ด นี่ครับ เบิ่งเอาพี่น้อง
Sila extra nga Lopez Kennedy. Ah, wala na.
ชีวิตแรงงานไทยในซาอุดีอาระเบีย ห้องรวมก็อยู่ร่วมกันทั้งฟิลิปปินส์ ทั้งอินเดีย ทั้งคนไทยนะครับ
Company no have.
คนไทยสี่ ฟิลิปปินส์สี่ นอกนั้นเป็นอินเดียนะครับ ทั้งหมด 10 คนนะครับผม ห้องรวม
Cooking class.
โอ้ ไข่
โอ้ มีไข่พร้อมด้วยนี่
โอ้ too much.
โอ้โห
Have too much. Fish also.
ไข่เต็มท้องเลยพุ่นน่ะ เหลืองหุยเลยพี่น้อง ป๊าด ไข่มากรอบ
แม่
เนี่ยของแท้ แต่พอมันอ้วนเนาะ
โอ้ ต้มนี่เนาะ ต้มมามื้อนี่ พูดเนาะ
ต้มหัวกับต้มไข่น่ะใส่นำกันนี่
โอ้ After same same today same same eating ฮะ like have ฮะ No going market ฮะ
ใส่มันเอาอยู่บ่ No, no, another, another.
Soup and but make hot, make hot everything.
สลัด สลัด
Cook, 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 cook.
บ่มี บ่มีดี
บ่มีดี
ปลา
โอเค
บ่ขม
Rice have.
แล้วใส่มัน
เออ rice have have.
โอ้
Make only make hot.
แต่ต้มหมดพวงมันเลยเนี่ย
This one you going cleaning, clean. You going cleaning.
Away.
ฮะ
You throw it.
No throw, no throw.
This one salmon.
Cleaning.
What is one, salmon?
No, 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 another sweet.
Yung ano, yung banak.
ต้มยำ ต้มยำ
Same same ต้มยำอ่ะ
ยงบานัก
Same same eating อ่ะ
ยงบานัก
โอเค ปักปัก
No problem.
ฮะ
That's favorite in Taiwan.
You going Cleaning ฮะ
อ่าฮะ
Yeah, Taiwan.
Now cleaning after come on.
อ๋อ ขูดเอาแต่เนื้อมันคือปลาตองนี่บ่ นี่ครับ ลาบเหนียว
ใส่ไม่หลายวะฮะใส่
หลายเราไข่
ที่ผัวมันอ่ะ
ไข่เป็นร่อนเลย
Steamer this cooking
เนี่ยสูตรนะครับผม ได้สูตรมาจากมุกดาหารนะครับ ลาบปลากระบอกทะเลขูดเอาเนื้อมันนะครับผม เอาแบบเหนียวตุ้ยเลยเพิ่นว่า
Kanina, binili nila ngayon?
เหนียวยังก่อนเหนียวไอ้ยังก่อนคำเขายังก่อน
เขาขาดค่า
เหนียวจนเขาขาดค่า
Hati-hati yan sila.
พันเขายังไง
เขาจะเอาเหลียวไปแบบ
ปั้นเขายังไงนี่ขาดค่าได้พี่น้อง
ยัง
เหนียวหลายว่าซั่นว่าเอามาเบิ่งตอนแล้วพี่น้อง ว่ามันสิเหนียวส่ำใดนะครับ
รอสักครู่
นี่ครับผมนี่ส่วนเนื้อมันกระดูกมันก็ต้มนะครับ
อีกชั้นหนึ่งโอ้มันซึ่งสองชั้นตัวนี้ไอ้มัน
ผู้บ่าวเต็ดมาจากดูไบนะครับเอาบักฮุงมาฝากพร้อมนะครับ ไปมื้อนี้ก็ซื้อมาเพิ่มอีก2หน่วยพี่น้อง นี่กำลังฝานบักฮุงมื้อนี้ลาบปลากับตำฮุงครับหนึ่งข้าวเหนียว
คนนี้คนละซึ่ง
ซึ่งไหม เดี๋ยวลงไปซึ่งไหม
บรรยากาศวันหยุด พี่น้อง เฉพาะหัวกับใส่เนี่ยล้นกระทะหรอกครับ มื้อนี้เมนู ทีเด็ดทีเด็ดมื้อนี้ลาบเหนียวปลากระบอกทะเล
อาหารเย็น
เอาพี่น้องติดตามตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้กุกจากมุกดาหารเพิ่นจัดการลาบเหนียวปลากระบอก น้ำอะไรอุ่นๆเพิ่นว่า ตำให้มันเหนียวท่าน น้ำอะไรอุ่นๆตำพี่น้อง กุกเพิ่นบอกมากสั่น ผมบ่เคยเฮ็ดดอก หัวก็เห็นนี่ล่ะ
นะ
ถ้าเบิ่งเพิ่นว่าเหนียวจนคำเขาขาดข้ามือ คำใหญ่นี่จิ้มลงไปนี่คำเขานี่ขาดข้ามือเลยเพิ่นว่า เอาสูตรไผสูตรมันพี่น้อง ผมก็บ่เคยเห็นอยากเบิ่งคือกันนะครับ
ตกนั้นบ่เขา
พี่น้อง ซับแรกๆแล้วเพิ่นก็ใส่ชูรสนะครับ เบิ่งวิธีการเฮ็ด
แล้วข้าวคั่ว
ลาบเหนียวปลากระบอกกรอบข้าวคั่วเลยกรอบ ฮะ
เขาว่า
เออ
ว่าไอ้ที่เขาใส่เกียงไม่ต้อง
พริกผง พ่อว่าพริกผง
นี่วะ
คกมันหน่อยปรุงใส่ในค่อยไปลงคกทีหลัง
ครกมันน้อยเพิ่นว่าก็เลยปรุง ใส่ถ้วยก่อนค่อยไปตำนะครับ นี่ครกอยู่บ้านนี่ บ่มีครกใหญ่หรอกมีซ้ำนี่แหละนะครับยังดีก็บ่มีครกตำนะครับผม นี่ครกเป็นครกไม้นะครับ ใส่หมกพริกผง ข้าวคั่วพี่น้อง นี่ครับข้าวคั่ว ปลากระบอกตัวหนึ่งล้นครกพี่น้อง
ล้นเลย
ลาบเหนียวนี่เพิ่นว่าบ่ใส่บักนาวนะครับใส่แต่น้ำปลาแดกนะครับ น้ำปลาแดกก็ต้มให้มันอุ่นๆ มาเหยาะใส่แล้วก็ตำไปเรื่อยนะครับ น้ำลายแตก บ่ทันตำน้ำลายแตกแล้ว กลิ่นหอมออกมา หอมพริกผงข้าวคั่ว พุ่นน่ะพี่น้อง มาอยู่ซาอุก็ได้กินลาบเหนียวปลานะครับ สากสิบ่ขึ้นแล้ว ขนาดบ่ทันเหยาะน้ำปลาแดกเด้พี่น้องนี่ ต้องให้มันเย็นแม่นบ่
อุ่นๆ หน่อย
ฮ้อนหลายก็บ่ดีนะ ให้มันอุ่นๆ พี่น้อง เหยาะไปเรื่อย โขลกไปเรื่อย สมเพิ่นว่าเหนียวจนคำเข้าขาดคามือพี่น้อง ยามจ้ำนี่คำเข้านี่ขาดคามือเลย ดึงบ่ขึ้นว่าซั่นว่า นี่ครับ โอ้ ครับ
เพราะมันเมินกว่า โรเจอร์
หมู่เฮาได้เชฟฝีมือดีจากมุกดาหารมาเฮ็ดกับข้าวสู่กินมื้อนี้นะครับ
Eating no eating.
โขลกไปเรื่อยพี่น้อง นี่ก็ใส่ต้นหอมผักชีลงไปนะครับ โขลกรวมกันไปเลยนะครับ ต้นหอมผักชี
แต่อย่างละนิดละหน่อย
ครกมันน้อยพี่น้อง ถ้ามีครกใหญ่เลยว้าย จั่ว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 เลยแหละ
ค่อยเติมเอา
ดึงสากบ่ขึ้นแล้ว ขนาดบ่ทันหยอดน้ำปลาแดกลงเด้นี่ ขวนนะ อุ้ย น้ำลายแตกแล้วพี่น้องเอ้ย ขวนนะ พี่น้อง มื้อนี้ก็นั่งเบิ่งเชฟจากมุกดาหารลาบเหนียวปลาขาวสู่กินนะครับผม ก็มีคนถามเข้ามาหลายว่ามาซาอุเฮ็ดงานหยัง มาเฮ็ดงานก่อสร้างนะครับ จริงๆ แล้วบริษัทหมู่ผมอยู่ดูไบนะครับ เขารับงานใดประเทศใดเขาก็ส่งไปประเทศนั้นนะครับ มานี่ก็งานบ่โดนนะครับผม งานประมาณ 6-7 เดือนนะครับ แล้วงานก็ได้กลับดูไบนะครับผม นะพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว เพิ่นว่าพอแล้ว เมื่อยตำแล้ว ซั่นว่า ปวดกล้ามแขนว่าซั่นว่า ส่ำเนี่ยคำเข้าขาดคามือแล้วพี่น้อง อุ้ย หอมขนาดพี่น้อง แต่ซิมเบิ่งจักหน่อยดู เป็นจั่งใด ลาบเหนียวปลากระบอก อู้ เหนียวอีหลี เหนียวของเพิ่นอีหลีอะพี่น้อง หัวกินครั้งแรก ซิมเบิ่งจักหน่อยพี่น้อง แซ่บ ผ่าน
ครับ
คักคัก แล้วรอกินข้าวพร้อมกันนะครับผม เรียบร้อยแล้ว พุ่นนะ
ซิดบ่ออกเลย
ซิดบ่ออก อุ้ย พุ่นนะ นะครับผม
Roger, Roger.
เรียบร้อยแล้วลาบเหนียวปลากระบอกนะครับผม เรียบร้อยแล้วพี่น้องลาบเหนียวปลากระบอกนะครับ นี่ ต้มก็มีพี่น้อง ต้มหัวกับต้มไอ้
Oh, same same egg.
กระปุกเขาไม่ใช่ครับ
ต้มไข่ปลานะครับผม
ภูเขาไว้
อันนี้ผู้บ่าวน้องบัวเพิ่นเอาไปขัวนะครับ อันนี้ก็พ่อใหญ่พ่อเพื่อนร่วมงานฟิลิปปินส์เพิ่นแกงไอ้ปลาทูน่านะครับ แกงปลาทูน่าใส่น้ำส้ม vinegar นะครับผม เอามาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันครับตำหุ่งกับมี่นะครับผม มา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 พอ sitting
Tissue remove you sitting here.
ครับเพื่อนร่วมงานฟิลิปปินส์มิสเตอร์มาโลนนะครับกินข้าวนำกันนะครับผม ไทยฟิลิปปินส์กินข้าวนำกันนะครับ
Ano Pinaksiw?
Kuna. บักซิวบักซิว
Paksiw?
ปักซิว
สูตร
เอิ้นปักซิวอาหารฟิลิปปินส์นะครับผม
โอ้ยมันหลายพูดวะ
เบาเต็ดอ๋อเต็ดนั่ง นั่งนั่งทั้งพี่กับนั่งพุ่นเดี๋ยวนั่ง เออนี่แหละ
จานเข้าไปเอ้า
เบาเต็ดมาจากดูไบนะครับ
อืม
สมาชิกใหม่
เอาโอ้
เอาโรเจอร์ไปไหนล่ะ
ไปน้ำเอิ้นหน่อยเนี่ย
เก็บโทรศัพท์ตัวนี้
มาครับ
Nga pala sir dito ah.
รู้ว่ากินเขา
หลายคนพี่น้องมา กินหลายคนยังแซ่บพี่น้องมาครับผม
Maybe smoking ตัวใส่
มากิน
Ilang kilo yan, sir? Two piece ah.
Yeah, two piece.
One piece, two piece 40.
เพิ่นว่า คำเขาขาดค้ามือเพิ่นว่าความเหนียวของมัน
One piece 20.
พี่น้อง
One machi 20.
Siyempre, as daw 20 lang. Eh, 100 lang eh. I give you only 100 ah.
I give you 60.
Only 40?
Yeah, 40.
Ah. 20 isa. 20. Ah, kala ko
อื้อหือสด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 
Yeah, 40. I give you back 60.
ต้มไข่ปลา
ไม่สวยรับต้มปลาบ่วะ
สิเมืองต้มกันพี่น้อง อื้อหือสุดยอด
นี่ว่าเหนียวครับ
ลาบเหนียว
ปลากระบอกปลากระบอก
ลาบปลากระบอก
อื้อหือ
คำเขาอย่างนี้เหรอ
คำเขาขาดคามือพี่น้องอื้อหือ
คือปลากระบอกมาลาบ
มาแข่งกันไหม
ได้
You want more tomorrow?
No, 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 no one, no, no need.
ครับครับ
Bukas tanghali, sir.
Have, have.
Sa akin tanghali.
ครับครับ
Tanghali.
บ่มีแต่แนวแกงวะอยู่นี่
No need, no need. Have now have.
บ่โอ้กินเพียในเด้อ
Tanghali ano baga?
ครับครับ โอ้ยหาเราอยู่นี่ไอ้เทศหาเราแล่นหาเราอยู่นี่
น้องบัวน้องบัว
Like chip?
ไข่ไข่ไข่
Loading?
ไข่ไข่
Ah, finish huh?
ไข่ร่อนไข่ร่อนบักไงเลยพี่น้องพุ่นน่ะ
ยา
ร้อนไหมใหญ่เลย
ร่อนบักไงเลยร่อนใหญ่กว่า
ใส่โบกเลย
เต็มยานี่
เป็นไรผ่ามัดหัวอีกเอาผ่ามา
ผ่ามา
เอาผ่ามัดหัวแล้ว
ต้มอ่ะ
ตำหุง
รถ
ครับ
เจ็บมือ
บ่ได้กิน
รถ
ในรอบหลายปีพี่น้องลาบเหนียว ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยเคยกินแต่ลาบเหนียวปลาตองพี่น้องนี่นะเพิ่งได้กินในรอบหลายปีพี่น้องสุดยอดมื้อนี้